ครับสวัสดีครับน้านะวันนี้ผมพาไปดูร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับน้านะ นี่ครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งไปดูอุปกรณ์ตกปลาครับน้านะ ดูว่าจะได้อะไรกลับบ้านวันนี้ นู่นครับร้านอยู่นู่นนะ ไปครับน้านะวิ่ง เดี๋ยวมาดูก่อนวันนี้จะได้อะไรนี่ครับ ร้านอุปกรณ์ตกปลา ดูคันเบ็ด นี่ครับนะคันเบ็ด วันนี้มาจัดคันไปใส่รอกตัวที่บ้านนะครับ ของหมาป่า รอกเพียบนะครับนะอันนี้พระราม2นะครับ ร้านพระราม2สนใจก็แวะมาได้ครับ มาจัดคันหมาป่านะครับ เดี๋ยวรอ ชมที่บ้านนะครับ จัดรอกหมามาจัด คันหมาป่าครับวันนี้ คันเบ็ดเล็กก็มี สวยๆครับรอก นี้มาจัดคันใหม่ครับหมาป่า ครับนะได้คันหมาป่าไปครับ นี่ครับ ข้างร้าน ได้หมาป่าไปครับ คันหมาป่าเนาะ จัดไปใส่ตัวที่บ้านนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้นาๆได้ชมที่บ้านนะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่กำลังชมในขณะนี้ครับ นี่ผมว่าจะมารีวิว เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเป็นคันหมาป่าเนาะ ผมได้ซื้อมาเพิ่มนะครับ ที่แรกมันมีอยู่3คันนะครับเป็นชุดเซต1 2 3เซต3เซตนี้นะครับผม แต่พอดีมีอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้มันเป็น เป็นแบบเดียวกันครับเป็นทรงเดียวกันพอดีคันที่บ้านมันเป็นคันที่เป็นฟองน้ำเนาะ แต่ตัวนี้จะซื้อมาให้มันตรงรุ่นนะครับผมเป็น คันของหมาป่าเนาะ ก็มาชมกันนะครับนะ ก็เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี่เองครับก็เลยมารีวิวให้นะได้ชมครับผม เนี่ยครับ ก็เป็นคันของหมาป่านะครับ เนี่ยครับเอาไปใส่ตัวหมาป่าตัวที่บ้านนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับรอกเบอร์ 5,000 เนาะ ก็เพิ่งใส่สายเสร็จนะครับ ใส่สายสีเหลืองนะครับใส่สายเสร็จเนาะตัวนี้ก็เลยอยากมารีวิวให้นาๆได้ชมนะครับ สำหรับ นักกีฬาตกปลาหรือว่า ท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาตกปลานะครับ ตัวนี้ก็เป็น3เซตนะครับเป็น3เซตอยู่ข้างหลัง ก็3เซตอยู่ข้างหลังก็จะเป็นอีกของอีกแบรนด์นึงนะครับ ซึ่งซื้อมานะครับเนี่ยครับจะเป็นตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนั่นนะอันนี้แต่อันนี้ตรงรุ่นนะครับ ของหมาป่านะครับหมาป่าแท้นะครับตัวนี้ก็เพิ่งจัดมานะครับ ในราคา720 บาทนะครับผมเดี๋ยวมาชมข้างในกันครับ2รุ่นนี้ตัวนี้ก็ราคา750นะครับผม รุ่นนี้ก็720นะครับผม ตัวนี้จะแพงกว่าเนาะ750 บาท ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ราคายังแปะอยู่เลยครับนั่นนะ ตัวนี้ ของหมาป่าก็เลยอยากจัดหมาป่าสักคันหนึ่งครับผม แต่จะดูว่าอันไหนจะแจ๋วกว่ากันนะครับ สำหรับ2แบรนด์นี้เนาะ เป็นแบรนด์ หมาป่ากับเนี่ยครับจัดมาใหม่นะครับผมสวยงามครับ เนี่ยครับ ก็เนี่ยครับ ของหมาป่าเนาะตัวนี้สวยงามครับนั่นนะ2ท่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัน2ท่อน9ฟุตเท่ากันนะครับที่สั่งมา สำหรับตัวปลายก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับป้ายยังติดอยู่เลยครับผมของใหม่แท้ครับหมาป่าเนาะ หมาป่าคู่กับหมาป่าเลยครับตัวเดียวกันกับตัวนี้เลยครับ นี่ครับผม คันหมาป่าเนาะ ตัวนี้ก็เป็นรอกหมาป่านะครับรอกหมาป่านี่ครับ ถ้าคนเล่นอยู่แล้วจะรู้ดีนะครับว่าตัวนี้ใช้งานได้แจ๋วนะครับ ก็ อยู่ที่บ้านก็มีอยู่8คันนะครับ 8-9 คันเนาะ ตัวตีเหยื่อปลอมก็มีอีกคันหนึ่งครับเป็นของ หยดน้ำเนาะที่มีอยู่ ก็ซื้อมาเพิ่มเติมครับซื้อมา เล่นงานเขื่อนลำปาวนะครับ ตัวนี้ก็จะ1เวท2เวท3เวท4เวท5เวท6เวทเนาะ ตัวนี้สวยงามครับนั่นนะ เจ๋ว เดี๋ยวจะต่อให้ดูครับนั่นนะ เนี่ย ของหมาป่าแท้นะครับ นี่โอ้ยแจ๋วเลยครับ สูงปิดเลยครับผม ยาวเลยครับ ผมเน้นอ่อนนะครับเน้นอ่อน เพราะว่าจะได้ตีได้ไกลเนาะ ส่งเหยื่อได้ไกล เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะแกะของยี่ห้ออะไรอ่ะที่มันเป็นรูปกาม้านะผมอ่านไม่ออกเนาะ แต่ของหมาป่านี่ดูง่ายเลยครับเป็นรูปสัญลักษณ์หมาป่าเนาะ แต่นี้จะเป็นกาไฟไออันนี้อะไรไม่รู้อ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ ก็อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับผมเนี่ยครับ ถ้าใครรู้ว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับนะ ผมจะได้จำไว้ครับ เดี๋ยวมาชมข้างในกันครับผม ก็จะมี3คันอยู่ด้านหลังครับอีก2คันอยู่ด้านหลัง ก็เป็นแบรนด์เดียวกันครับซื้อมาเป็นเซตเนาะ ก็มารีวิวซ้ำอีกรอบนึงนะครับ อ๋อนี่ครับผม นี่ก็จะเป็นตัวนี้ใครอ่านออกก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับว่าแบรนด์อะไรนะครับ นี่ราคายังติดอยู่เลย750ครับนั่นนะฮะ ก็นี่ครับ สวยงามตัวนี้ก็สวยงามครับ คันแนวเดียวกันเลยครับเนี่ยครับ สีใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูว่ามัน9ฟุตเท่ากันไหม ขนาด9ฟุตมันจะต่างแบรนด์มันจะต่างกันไหมเดี๋ยวผมต่อนะครับ ตัวนี้ จะคึมๆหน่อย นี่โอ้ยาวครับ เดี๋ยวผมจะเทียบนะครับเทียบ2คัน โอ้โห เท่ากันครับนั่นนะ9ฟุตเป๊ะเลยครับผม ก็จะมีเหลี่ยมหน่อยก็จะของตัวอันนี้ก็จะต่ำกว่านิดนึงครับนิดเดียวครับไม่ถึงเซนนะครับผม แทบจะดูไม่ออกเลยครับสูสีครับผม แต่เบสนี่รู้สึกว่า2 4 2 3 4 5อันนี้1 2 3 4 5เท่ากันครับผม เท่ากันเนาะ สุดยอดครับนะ แจ๋ว เดี๋ยวรอดูที่ลงสนามนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ กินกันนิดเดียวครับผม นิดเดียว โอเคครับสวยงามครับ ก็ มารีวิวให้นาๆได้ชมเนาะความสวยงาม จัดมา ทั้งหมดของใหม่เป็น4ชุดนะครับที่บ้านก็มี 8-9 ชุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับติดตามช่องอีสานบ้านดงด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ